พระพุทธศาสนามี ธรรมะ ในชั้นที่เป็นหัวใจนั่นคือเรื่องอนัตตาไอ้คำนี้ ความหมายพิเศษและลึกซึ้งและกำลังเข้าใจผิดกันอยู่ พูดก็พูดผิดเข้าใจก็ผิดผิดอนัตตาอนัตตา ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรศูนย์เปล่า สุญญตาศูนย์เปล่า แต่ความลับของคำว่าอนัตตานะมันมี สูงสุดตรงที่ว่าถ้าใครรู้แล้วมันจะไม่มีความทุกข์ อนัตตาอนัตตานั่นมันแปลว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่อัตตาแต่ก็พูดกันผิดๆหรือแปลกันผิดๆว่าไม่มีอัตตา ไม่มีตัวตนไม่มีอัตตา ถ้าอย่างนี้มันเข้าใจผิด มันมีอัตตาแต่มันไม่ใช่อัตตา ฟังดูมันยาก เรียกว่าอัตตา แต่มันไม่ใช่อัตตานั่นแหละ คืออนัตตา ผู้คนเรามันมีความรู้สึก ว่ามีตัวฉันตัวฉันตัวตนมีมาตั้งแต่จะในท้องเลยซ้ำมา เป็นเด็กๆทารกมันก็มีตัวฉันโตขึ้นมาก็เป็นตัวฉันมีตัวฉันกันมาตลอด คือรู้สึกในความรู้สึก ตามธรรมชาติว่ามันมีตัวตนหรือตัวฉัน แต่ตัวฉันที่รู้สึกว่าตัวฉันนั้นมันไม่ใช่ตัวฉันไม่ใช่อัตตา มันก็มีอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตา มาตลอดเวลา แต่พอมันไปเข้าใจว่าอัตตามันก็ตรงกันข้ามที่มันก็เป็นความผิดใหญ่หลวง ประพฤติต่อสิ่งเหล่านี้ในฐานะเป็นอัตตาเป็นตัวตน มันก็ผิดจากธรรมชาติอันลึกซึ้ง ว่ามันไม่ใช่อัตตา มันสักว่าเป็นธาตุ ตามธรรมชาติ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ตามกฎเกณฑ์ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาจะเรียกแล้วแต่จะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะในขอบเขต ที่จำกัดหรืออนัตตา อิทัปปัจจยตาก็ได้ ในขอบเขตที่ไม่จำกัดนั่นมันเป็นความลับ มันเป็นอนัตตา คือไม่ใช่อัตตา แต่เราตามความรู้สึกของคนที่ไม่มีการศึกษา ลอยมาตามธรรมชาติมันก็รู้สึกว่ามีอัตตามีตัวฉัน นี่มันจะเอาอย่างความต้องการของฉันเท่านั้นแหละ มันก็เกิดความเห็นแก่ตัวขึ้นมา